<laughs> สวัสดีทุกคนที่กำลังแดกข้าวแดกปลาแดกน้ำแดกอะไรก็ตามแต่พบกับผม SLEEPNORTH ชายที่แย่งแมงจีนูนมาเกิดพร้อมพลังหมัดเดียวที่สังเวยด้วยการครบวาระก่อนกำหนดของเส้นงอกชื่อของเขานั่นก็คือทิดแขน การ์ตูนห่านจิกนี่กูดูลุ้นพอๆกับหมู ซี พี จะลดครึ่งราคาวันไหนประเด็นที่หนึ่งดราม่าสุดก็งานคุณภาพซีซั่นสองนั่นแหละอันแรกมันเป็นของสตูดิโอแมดเฮาส์หลายคนน่าจะเคยผ่านบ้องหูมาบ้างผลงานไออย่าง Hunter Death Note One Punch Man เนี่ยซีซั่นสองเปลี่ยนมาเป็นสตูดิโอ เจ ซี Staff แฟนคลับตอนนั้นเสียวหูดากแล้วนะโอ้สตูดิโอแนวใสๆรักหวานฉ่ำคุณนายหญิงโฉมมึงมารับการ์ตูนอลังการต่อยอากาศแหวกได้ยังไงไม่เป็นไรดูไปก่อนอาจจะดีก็ได้นี่ดอกแรกนะดอกสองปีสองพันสิบเก้าช่วงเวลา One Punch Man ซีซั่นสองออกฉายพอดีเลยทางสตูดิโอแมดเฮาส์เดิมนั่นนะมีข่าวแซบออกมาว่าพนักงานทำงาน โอ ที เกินสองร้อยชั่วโมงและเบิกบัตรทองเต็มจำนวนด้วยคือมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ One Punch Man หรอกแต่ไม่รู้เป็นห่านอะไรเรื่องส้นตีนสันมือวักวักวนๆแถวๆเนี้ยถ้าแมดเฮาส์ได้ทำ One Punch Man ต่อกูไม่รู้ว่าไอ้เรื่องข่าวเช้าเนี่ยมันจะมีผลอะไรไหมพอมาสตูดิโอ เจ ซี แค่สองตอนนะกูรู้เลยที่เขาเสียวกันอ่ะมันจะอี้นี่เองต้นเรื่องอีเจชุดใบตองมีพลังจิตจะมาชวนไซตามะเข้าแก๊งและพ่วงเจอไอ้นินจาอีกฉากต่อสู้มันดูดูโดดโดดข้ามข้ามยังไงก็ไม่รู้และที่กูเบื่อสุดก็คือฉากแอคชั่นมึงต้องออกหมัดรัวๆบวกกับเอฟเฟกต์แสงงานบุญบั้งไฟยโสธรไม่ว่าจะเอาหัวโขกก็มีแสงฟิงตะบองฟาดตอนผ่านอากาศก็จะมีแสงยาวๆเพื่อเล่นเอาง่ายแล้วเหมือนโจโจ้อะมันจะมีอะไรแบบเนี้ยทั้งซีซั่นเลยคือมันไม่ได้แย่ขนาดด่ากาดนะเฮ้ยแต่แค่มารับช่วงต่อแมทเฮาส์ที่ทำดีโคตรพ่อโคตรแม่เท่านั้นเองกูพยายามหาความเข้าใจว่าเหตุอันใดเล่าถึงได้ให้สตูดิโอแบบนี้มาทำและด่าสตูดิโอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้นะมันไม่ใช่แนวถนัดเขาตั้งแต่แรกมันมีหลายที่นะที่การ์ตูนเรื่องนี้สมควรอยู่ผมก็ไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังว่าอาจจะมีปัจจัยหลายอย่างในการเลือกสตูดิโอนู่นนี่มาทำก็ได้แต่เฮ้ย One Punch Man นะมึงการ์ตูน mass ระดับด็อกเตอร์สโตนสกาโมโตะเดเยื้องเข้าไมฮีโร่มึงไม่โดนหย่อนหางแมงป่องยัดเข้าสบู่อาบน้ำกระบูนโขละ สำหรับใครยังเอ๊ะว่าซีซั่นสามรอดหรือร่วงกูบอกได้เลยเท่าเดิมกับกำไรแล้วคิดอะไรมากอย่าไปหวังอะไรเยอะมึงกำลังเอาสองสตูดิโอมาเทียบกันมวยคนละรุ่นชัดๆนั่นหนักแมทเฮาส์นะสูส่วนสตูดิโอ เจ ซี ก็ไม่ใช่งานถนัดเขาถ้ารู้โปรไฟล์สตูดิโอมึงจะผิดหวังน้อยลงทำใจรอแล้วคงได้เท่านี้แหละขอซ้ำกำซัดซีซั่นสามด้านเอาผู้กำกับเฮนไตมาทำอีกเออเตรียมรอดูฉากไซตามะทำหน้าตดย้อนขึ้นหัวต่อยหมัดจริงจังได้เลยเพราะเขาจะไปเน้นของสะบึ้มแทน ยิ่งซีซั่นสามบู๊หนักกว่าเก่าอีก สัตว์ประหลาดเปิดสงครามกับพวกฮีโร่ มึงคิดว่า storyboard งานแอคชั่นจะเหลืออะไรอ่ะ คงได้ต่อยกับภาพพื้นหลัง Windows เอ็กซ์ พี แน่กูว่านะ อ่ะ ลองใจเย็นลงหน่อย ลุงพ่วงกับแกผลงานเยอะนะทั้งบนดินและใต้ดิน และ เจ ซี Staff ก็ทำโปรเจกต์ด้วยกันบ่อย พอได้ของตังมาก็อยากจะให้คนรู้มือรู้ตีนทำพอพิสูจน์ผลงานมาหลายรอบแล้วนี่ โจโจ้เอยโซมะเอยอะไรเงี้ย สิ่งที่หวังจากแกได้นะคือแกแบกเสียงด่าไว้บนหลัง คนรอดูอยู่นะจ๊ะ ลุงแกน่าจะรู้ว่าถ้ากูพลาดเนี่ยจบแน่ ขอแค่งานเนี้ยเพิ่มขึ้นอีกสักนิด ผมรู้สึกว่าโอเคละ บางคนไม่ชอบวิธีการนำเสนอของตัวละคร พระเอกมักมาตอนท้ายเสมอ เขาสู้กันจนเครื่องในรวมค่อนกันอยู่ฝั่งซ้ายแล้วอะมึงมาทีเดียวโป้มหาย กูเริ่มท้อใจแทนไซตามะแล้วนะ เรื่องห้าอะไรก็เกิดแต่กับกู คือคอนเซปต์ One Punch Man ชื่อมันก็บอก One Punch Man ต่อยทีเดียว เพราะงั้นใส่ตั้งแต่ต้นมันไม่ได้ จบไวอะดิ เดี๋ยวน้ำมันเครื่องลูกสูบเจนอตไม่ลด ช่วงไซตามะประลองศิลปะการต่อสู้หายค่อนไป สองสาม ตอนฮีโร่โผล่ตัวนั้นบ้างตัวนี้บ้างเดินเรื่องแทน ผมงอกกาโร่เนี่ยบ่อยสุดละ ผมขอเล่าย้อนกลับไปนิดนึง สิ่งที่ผมชอบในซีซั่นหนึ่งคือ รวมการ์ตูนของสตูดิโอ Madhouse ด้วยนะ หลายคนไม่ค่อยพูดถึง คือการทำสีหน้าอารมณ์ของตัวละคร ว่าตัวละครตอนนี้เนี่ยรู้สึกยังไง คุณไปดูเลย Hunter Death Note เวลาพระเอกเลือดขึ้นหน้าหรือยากามิไลยิ้มแบบเดสไนอ่ะมันทำให้คนดูอย่างผมรู้สึกอินไปกับตัวละคร ส่วน One Punch Man ตอนไซตามะปล่อยจิตสังหาร หรือหน้าง้างหมัดจริงจังเนี่ยกล้องมันจะช้อนที่หน้าแบบยา สื่อให้เราเชื่อว่ากูเข้าโหมดโหดแล้วนะครับ ซึ่งขัดกับ character design คนจะไม่เชื่อแน่ว่ามึงจะจริงจังได้ยังไง ส่งคอสเพลย์หลวงพี่แจ๊สซะขนาดนี้ และจะไปพ่วงปมเนื้อเรื่องที่ไซตามะรอวันเอาจริงด้วย เป็นเหตุผลให้ไซตามะมักมาช่วงท้ายเสมอ ไม่ว่าจะสู้สัตว์ประหลาดกิ๊กก๊อกหรือ last boss ก็ตาม เขาตั้งใจใส่กิมมิคอะไรแบบนี้ ซึ่ง เจ ซี Staff ทำได้ต่ำกว่ามาตรฐานนิดนึง ดึงสีหน้าตัวละครไม่ได้ เหมือน fail แล้วนะ มึงทำใจความสำคัญหายอะ เรื่องสุดท้ายของความหนักใจที่สุดทั้งสองระหว่างไซตามะกับโกคูสู้กัน ใครจะชนะเทียงมาแล้วบ่หาย ตัวละครมันใกล้ๆกันนะถ้าเอาแค่สเกลพลังที่วัดได้เห็นกับตานะ โกคูดราก้อนบอลแซดกับไซตามะในอนิเมะเท่านั้น ถ้าคิดแค่นี้โกคูชนะ เพราะเรายังไม่เคยเจอคู่ปรับที่เก่งกว่าหรือเก่งเท่ากันสู้กับไซตามะเลย แต่โกคูนี่แทบเปลี่ยนชื่อโฉนดบ้านท่านไคโอเป็นของมันแล้วอะจากแหล่งข่าวโบลอสสามารถทำลายดาวได้หนึ่งดวง ไอตัวเนี้ยเรียกหมัดจริงจังเข้าหน้าหนึ่งตุบเต็มๆและแพ้เลย นั่นแปลว่าภาคเบจิต้าบุกโลก สามารถให้ไซตามะเอาจริงได้ ซึ่งฟรีเซอร์ภาคดาวนาเมกเก่งกว่าเบจิต้าชนิดเทียบไม่ติด ก็น่าจะเพียงพอให้ไซตามะใส่หมดปอกสักรอบหนึ่งอะคงไม่เกินโกคูซุปเปอร์ไซย่าร่างสามหรอกมั้ง อันนี้กูเลี่ยงความปวดหัวไม่เอาภาคซูเปอร์มาใส่นะ พูดไปเดี๋ยวจะมีเด็กน้อยลอง เฮ้ยพี่แต่ไซตามะพลังมันไร้จำกัดไม่ใช่เหรอ นั่นไงกูอยากรู้ว่าใครเป็นคนเปรียบเทียบเนี่ยที่ผาย เอาการ์ตูนคนละคอนเซปต์ตัวนั้นมีสเกลพลังวัดค่าได้ แต่ One Punch Man มันมีกิมมิกล้อฮีโร่ มึงเอามาเทียบกันทำไม สร้างความบาดหมางให้แฟนคลับโกคูเบะปากมองค้อนใส่ไซตามะ มันคงคิดกูผิดอะไร นี่แหละครับวิบากกรรม One Punch Man กูว่าสร้างโบสถ์ลอยฟ้าคงบปอ ต้องของสูงปล่อยลิงไปเลี้ยงบนวงแหวนดาวพฤหัสชะตาชีวิตอาจจะดีขึ้นก็ได้ ชอบกดไลค์ใช่กด love วันนี้ข้าเจ้าก็ไปละเด้อตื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 ้อ